เทคโนโลยีมีความก้าวหน้าอย่างมาก และไม่ใช่แค่เรื่องอวกาศ แต่มันยังล้ำสมัยไปทางด้านยุทโธปกรณ์อย่างมาก และวันนี้ช่องรู้เรื่องจะพาไปเจาะลึกเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ F F35 กำเนิดนักล่าแห่งท้องฟ้า F F35 Lightning II ไม่ใช่แค่เครื่องบินธรรมดา แต่มันคือนักล่าไร้เงา ที่ออกแบบโดยบริษัท Lockheed Martin แห่งสหรัฐอเมริกา เครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนาภายใต้โครงการ เจ เอส เอฟ และเริ่มต้นการผลิตในปี สองพันหก แต่เริ่มประจำการจริงๆ ในปี สองพันสิบห้า โดยกองทัพสหรัฐ อาวุธที่ใช้มีอะไรบ้าง ไปชมกันปืนกล จี เอ ยี่สิบสอง เอ ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ติดภายใน เป็นระบบปืนกลอัตโนมัติที่ออกแบบมาเพื่อใช้กับเครื่องบินขับไล่ล่องหน F F35 โดยเฉพาะโดยมีรายละเอียดและข้อมูลสำคัญดังนี้ จี เอ ยี่สิบสอง เอ ปืนกลอัตโนมัติแบบหมุนลำกล้อง ขนาดกระสุน ยี่สิบห้า เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิเมตร จำนวนลำกล้อง สี่ ลำกล้อง อัตราการยิง ประมาณ สามพันสามร้อย นัดต่อนาที น้ำหนักตัวปืน ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์ สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม วัตถุประสงค์การใช้งาน ใช้ในการรบระยะประชิด ภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน สนับสนุนทางอากาศระยะใกล้ จุดเด่น ใช้เทคโนโลยีหมุนลำกล้องที่ให้ความเร็วสูงมาก ออกแบบมาให้เข้ากับโครงสร้างของ F F35 โดยเฉพาะ แม่นยำมากขึ้นด้วยการควบคุมจากระบบ Mission Computer ของ F F35 มิสไซล์อากาศสู่อากาศ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะการยิง กลางไกล ระบบนำวิถี เรดาร์ติดตามแบบ Active Radar Homing ยิงแล้วไม่ต้องควบคุมต่อ ความเร็ว ความเร็วเหนือเสียงประมาณมัคสี่ การติดตั้งกับ F F35 ภายในลำตัว F F35 สามารถบรรจุ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ได้ สี่ นัดภายในเบ ภายนอกหากไม่เน้น stealth สามารถติดเพิ่มภายนอกได้รวมสูงสุดถึง สิบถึงสิบสอง ลูกขึ้นอยู่กับภารกิจ การใช้งานจริง ใช้ในภารกิจครองอากาศ ป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามทางอากาศ ปฏิบัติการยิงเป้าหมายระยะไกลเช่น ยู เอ วี เครื่องบินรบ หรือขีปนาวุธบางประเภท ระเบิดนิวเคลียร์ บี หกสิบเอ็ด เป็นหนึ่งในอาวุธที่ F F35 สามารถติดตั้ง และใช้งานได้โดยเฉพาะในภารกิจ Nuclear Strike ของเนโตและสหรัฐในอนาคต ซึ่งถือเป็นบทบาทสำคัญด้านการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ Deterrence ของ F F35 พลังทำลาย ปรับได้หลายระดับ Variable Yield ตั้งแต่ ศูนย์จุดสาม กิโลตันไปจนถึง ห้าสิบ กิโลตัน ระบบนำวิถี บี หกสิบเอ็ดถึงสิบสอง มีระบบชุดหางช่วยในการนำวิถีทำให้แม่นยำกว่ารุ่นเก่า โหมดการระเบิด ปรับได้ทั้งระเบิดบนพื้น กลางอากาศ หรือเจาะทะลุก่อนระเบิด จุดเด่นของ บี หกสิบเอ็ดถึงสิบสอง กับ F F35 ความแม่นยำสูงด้วยระบบชุดหางช่วยนำวิถี มีความยืดหยุ่นในการใช้งาน เลือกแรงระเบิดได้ เป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย Nuclear Sharing ของเนโต เช่นประเทศที่มี F สามสิบห้า อย่างเนเธอร์แลนด์ เบลเยียมและอื่นๆ จะมีบทบาทในระบบยับยั้งนิวเคลียร์ร่วม อาวุธทั้งหมดนี้ซ่อนอยู่ในช่องเก็บอาวุธภายใน ทำให้เครื่องบินยังคงรักษาความล่องหนได้แม้จะพร้อมรบตลอดเวลา เทคโนโลยีสุดล้ำ ระบบล่องหนขั้นเทพ เรดาร์แทบจับไม่ได้ การล่องหนจากเรดาร์ ดีไซน์ตัวเครื่อง พื้นผิวเรียบมีมุมเฉียงตัดเหลี่ยมเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ อาวุธติดตั้งภายในเพื่อไม่ให้มีอะไรโผล่ออกมา ที่เรดาร์จะตรวจจับได้ง่าย เคลือบสารดูดซับคลื่นเรดาร์ทั่วลำตัวเครื่อง ผลลัพธ์เรดาร์จะจับของ F สามสิบห้า ต่ำมาก ประมาณเท่าลูกกอล์ฟในบางมุมมอง หมวกนักบินที่มีจอภาพในตัว ทุกข้อมูลเช่นความเร็ว ทิศทาง ล็อกเป้า การแจ้งเตือนและอื่นๆ จะฉายขึ้นตรงบนกระบังหน้าหมวก นักบินไม่ต้องมองตรงก็ยิงได้ แค่หันหัวไปมองเป้าก็สามารถล็อกเป้า ยิงอาวุธได้เลย เทคโนโลยีเบื้องหลัง พัฒนาโดย Elbit System และ Collins Aerospace มีระบบติดตามดวงตา เชื่อมตรงกับระบบเซ็นเซอร์ฟิวชั่นของ F สามสิบห้า ใช้กล้องอินฟราเรดแบบ low light ในหมวกทำให้บินกลางคืนได้ชัดเจนแบบไม่ต้องใช้ night vision แยก หมวกนี้พอดีหัวเท่านั้น หมวกแต่ละใบถูกสแกนศีรษะของนักบินแบบ สาม ดี ก่อนผลิต เพื่อให้น้ำหนักสมดุล หน้าจอไม่บิดเบี้ยว ความสบาย ความแม่นยำสูงสุด ราคาต่อใบอยู่ที่ประมาณ สี่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ เหรียญ คุ้มพลังระดับเทพของ F สามสิบห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์เจ็ตที่ทรงพลังที่สุดในโลกให้แรงขับสูงสุดถึง สี่หมื่นสามพัน ปอนด์ ยังสามารถลอยตัวขึ้นและลงแนวดิ่งได้ด้วยพัดลมยกพิเศษที่หมุน เก้าสิบ องศา ความสามารถพิเศษของ F สามสิบห้า บินเร็วได้ถึงมอก หนึ่งจุดหก ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทำการบินไกลกว่า สองพันสองร้อย กิโลเมตร ซ่อนตัวจากเรดาร์ศัตรู โจมตีเป้าหมายทั้งกลางอากาศพื้นดินและเรือรบ แชร์ข้อมูลกับเครื่องบินและระบบอื่นได้ทันทีแบบ Network Centric ราคา F สามสิบห้า ขึ้นชื่อว่าที่สุดของโลก ราคาก็ไม่เบา F สามสิบห้า เอ รุ่นฐานรากของกองทัพอากาศ ประมาณ เจ็ดสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว สองพันแปดร้อย ล้านบาท F สามสิบห้า บี ขึ้นลงแนวดิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านดอลลาร์ F สามสิบห้า ซี ใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ประมาณ เก้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์ ราคานี้ยังไม่รวมค่าบำรุงรักษาและอัปเกรดนะ เป็นยังไงกับบ้างกับการเจาะลึกข้อมูลของ F สามสิบห้า กดติดตามแล้วคุณจะไม่พลาดเทคโนโลยีใหม่ๆ ช่องรู้เรื่องขอสวัสดีค่ะ